น้องกิ๊ฟคนนี้เขาทานสมุนไพรแล้วเขาดีมากคือร่างกายเขาดีเขารู้ว่ามันดียังไงเขาพยายามจะบอกให้แฟนเขาคือพี่หนิงเนี่ยกินพี่หนิงไม่กินทั้งที่พี่หนิงเป็นโรคความดัน แล้วเป็นความดันสูงมากนะคะไม่กินไม่เชื่อไม่ชอบสมุนไพรไม่กินไม่กินเลยนะคะจนวันหนึ่งน้องกิ๊ฟบังคับนะคะว่ากินเถอะแบบเพราะว่าเขาแบบมีภาวะความดันใช่ไหม แล้วก็ ก็แฟนบังคับอ่ะก็ต้องกินนะคะก็ฝืนกินแต่เอ้าโอเครสชาติก็อร่อยกินง่ายก็กินแค่นั้นทีนี้พอกินไปปุ๊บปรากฏว่า พี่หนิงแกกินไป โอ้โหกินไปได้ประมาณอาทิตย์แรกทุกคน กลายเป็นว่าความดันสูงขึ้นกว่าเก่าแต่ไม่ได้รู้สึกเวียนหน้าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคะแต่แกไปวัดความดันดูปรากฏว่าความดันสูงปี๊ดเลยนะคะแต่แกไม่รู้สึกอะไรเลยนะไม่ได้รู้สึกว่าเอาความดันขึ้นไม่แกก็รีบโทรหา ครูอ้อยขายให้เขาได้แหละ ทีนี้เขาโทรหาครูอ้อยครูอ้อยก็บอกว่ามาถูกทางแล้วมันเป็นภาวะสวิง เพราะเวลาคนที่เป็นความดันนั่นหมายถึงค่าเลือดของคุณไม่ดีเวลามันไปเลี้ยงส่วนต่างๆมันทำให้ความดันมันเต้น มันสวิงนะคะมันจะปรับมันไปเห็นความผิดปกติอะค่ะมันก็กำลังทำความรู้จักนะคะแล้วเสร็จแล้วมันสวิงเสร็จปรากฏว่า เขาเชื่อครูอ้อยก็ไปกินกันต่อเนื่องนะคะไปกินเพิ่มนะคะไปกินเพิ่ม ทุกคนแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยอะไรอย่างนี้นะเขาแค่ไปตรวจนะคะไปตรวจแล้วความดันมันขึ้นเขาก็เลยถามว่าทำไมกินชาแล้วความดันขึ้นครูอ้อยบอกว่ามาถูกทางแล้วเพราะมันไปเจอแล้วว่าคุณเป็นอะไร ทุกคนก็เหมือนเวลาเราเป็นอะไรกินเข้าไปถ้ามันไม่หาค้นหาโรคมันก็จะไม่รู้ว่าคุณเป็นอะไรถูกไหม คุณเป็นอะไรเหมือนมันไปเจออ่ะมันก็อ๋อรู้แล้วเป็นตรงนี้สมมติว่าเป็นอะไรมันก็จะแสดงความปวดตรงนั้นออกมาแบบนี้ว่าเขาเจอแล้วนะเหมือนเป็นไมเกรนอ่ะกินตอนแรกจะปวดหนักมากหรือปวดท้องประจำเดือนกินแรกๆจะปวดหนักมากคือเป็นอะไรจะไปทุ้งอันนั้นอ่ะให้ปวดมากขึ้นนะคะเสร็จแล้วเป็นธรรมดาที่คนต้องตกใจเป็นเรื่องปกติสำหรับพวกเราไปแล้วเพราะว่าพวกเรารู้กลไกการทำงานทีนี้ปรากฏว่าพอไปตรวจอีกครั้งเป็นไงคะ งงหนักมากความดันปกติค่ะเอาทุกคนนะคะกรี๊ดหนักมากนะคะ